ตามที่พี่น้องคนไทยได้รับทราบแล้วว่าวันนี้เป็นวันธงชาติไทยซึ่งธงชาตินี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของแผ่นดินไทยแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศซึ่งประกอบด้วยสามสีที่เรียกว่าธงใจลรงก็คือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินสีแดงหมายถึงชาติเลือดเนื้อบรรพบุรุษเลือดเนื้อ วิรชนทั้งหลายที่สาะชีพเพื่อชาติซึ่งได้มาซึ่งแผ่นดินที่เราอยู่นี่สีขาวไม่ถึงหลักคำสอนศาสนาความใสบริสุทธิ์หลักธรรมที่เราจะต้องำดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระกษัตริย์ที่ท่านได้เสียสละความส่วนตัวของท่านเพื่อดูแลคุ้มครอง ลูกหลานคนไทยทั้งประเทศให้เย็ยนเป็นสุขมาแต่ช้านานมาแต่โบ,บราณโบราณแล้วซึ่งทั้งสามสีนี้รวมอยู่ในพื้นยธงชาติวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งครับผมแม่ทัพภาคที่สองก็ถือโอกาสมาเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ขัดแยง้งไทยกัมพูชาแล้ววันนี้ได้ถือโอกาสมาให้กำลังใจน้องๆที่ภูมิเขือและได้ถือโอกาสมาอัญเชิญ ธงชาติเรื่องในวันธงชาติไทยในพื้นที่ที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งที่พวกเราได้รอมานานในพื้นที่นี้และได้เชิญธงชาติพร้อมกับผาน้องๆได้ร้องเพลงชาติในพื้นที่นี้ขอให้พวกเราทุกคนได้รับความภาคภูมิใจและช่วยกันรักษาธงแต่ลงนี้สามสีนี้ไว้ช่วยลูกช่วยหลานตลอดไปครับ